또 물보라를 일으켜 따따따따 따따라따따따 따따따따 또 물보라를 일으켜. You know.
นาฏศิลป์เสร็จแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายหน้าภาพหน้าปกถูกไหม ไม่ถ่ายภาพหน้าปกก็รีบเกิน เพราะว่าสายแล้วเข้าห้องไม่ทันก็เลยแบบ รีบไปก่อน มาถ่ายอะไรวันเสาร์เนี่ยมันดู เสียงอย่าง อย่างร้อนอ่ะ
แดดร้อนมาก เสียใจว่ะ
เพื่อนมาบอกว่าไม่เข้ารอบชิง เพื่อนบอกว่าเสียทั้งแรงเสียใจเสียหมดเลยในโลกใบนี้ นี่ ก็เสียจริงไหมนะเพื่อนตามข้างหลังอีกเยอะ
โคตรเสียดาย ได้แค่ 18 คน
เสียดายเลย อย่างนี้โอกาสเราก็หายแล้ว
จริง แต่ตอนนั้น
เดี๋ยวเราเดินทางนู้นมันจะได้ไกลๆมันจะได้พูดเยอะๆ
ที่ยังไม่ได้เรียนอ่ะ ตอนนั้นที่ยังไม่ได้เรียนคือกิ้งบอกว่าถ้าไม่ได้รำก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะประจำวันของกิ้งคือกีฬากับเต้นแต่ว่าที่จริงไม่ใช่เลย
ใช่
คืออยากรำอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือจำไว้ตั้งนานแล้วอ่ะ
อ๋อ
เองกินเยลลี่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอหน้าโรงเรียนการตัดก่อน การที่เราจะเดินไป
โอ้ยถ้าเราต้มเยลลี่เป็นน้ำแล้วมันจะเป็นวุ้นจริงๆอ่ะ
ไม่รู้อันนี้เพื่อนกำลังดู TikTok อยู่ ก็ไม่แปลกเนาะที่จะมีเสียงเพื่อน เพราะว่าก็เพิ่งเรียนมาเสร็จ ไม่น่า
ไม่ได้เรียนเลยด้วยซ้ำลำมั่วซั่ว
คือรำแบบว่า
จำไว้ตั้งนานก็ไม่ได้
เมื่อตั้งใจก็ไม่สำเร็จอ่ะ
ไอ้ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ถ่ายคลิปลง YouTube
ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนสตรีเดช
ซึ่ง ใช่
เสียดายอ่ะเสียดาย
มันจะจันทบุรีนะคะ
เสียดาย
ใช่เพื่อนอะไร
เสียดายจัง
ใช่ เสียดายมากไม่ผ่านเข้ารอบ โอเคตัดไปตามกลับบ้าน คนเราได้นอนแล้วนะคือแบบ เล่นนาฏศิลป์อะ มันคือว่ายากก็ยากฝึกตั้งใจมากแต่ว่าไม่ผ่านการเข้ารอบ18 คนนะคะ มึนมาก เพราะว่าเจ็บเท้าด้วยเจ็บแขน นะคะ มันก็เลยเหนื่อยๆซึมๆนิดนึงพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วในคลิปนะคะที่ว่ามีการพูดแล้วปิดกล้องบ่อยๆมันอาจจะมีปัญหานิดนึงคือว่าอยากเลิกถ่ายแล้ว เพราะว่าเพื่อนมันรีบไงเรากะจะถ่ายกับเพื่อนแต่เพื่อนบอกให้ปิดกล้องก่อนก็ได้โอเคไงมันก็เลยจะแปลกๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราก็ขออภัยด้วยนะคะในภาพบางภาพที่ไม่สุภาพหรือไม่เรียบร้อยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฟิตวิสุทธิจดจำด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจให้แอดทำคลิปเยอะๆนะคะแล้วก็ตามสัญญาเนาะทำ fic ยุนมี3ตอนในวันเดียวนะคะเดี๋ยวก็ เราดู fic ได้เลย3ตอน ค่ะเดี๋ยวจะโพสที่ละ fic ทีละ fic นะโอเคค่ะไป